นี่ครับวันนี้ เราก็มาทำเมนู ต้มไก่ครับใส่ขี้มิ้นครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียกว่ามีอะไรบ้างครับในวัตถุดิบนะครับ
อันนี้วัตถุดิบของเรานะครับหัวหอมหัวเทียมขี้มิ้นไข่ถึงกับไก่ครับ ไก่ก็ประมาณซีกนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ
ครับเอาน้ำเพิ่มไฟก่อนนะครับขั้นตอนแรกครับ เดี๋ยวเราตั้งคิดนึงครับ ขั้นตอนต่อมาครับอ่าใส่ นี่ครับ ขี้มิ้นครับ ใส่เข้าไปเครื่องเรื่องนิดครับใส่ออกมากินได้เครื่องเรื่อง หอมครับ เอาหัวเทียมหัวเทียม ใส่เข้าไป อ่า หอมครับ อ่าใส่ได้แล้วนะครับนี่ครับ ใส่ไข่เข้าไปครับ เดี๋ยวรอให้พอเดือดครับถึงเราจะได้ใส่ไก่ครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเนี่ย เราก็ เริ่มใส่ ไข่ลงไปครับ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะครับ ไข่ที่เราใส่นั่งเผื่อนนะครับ อ่าใส่ลงไป ใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับให้หมด อ่านี่ครับใส่ไข่เข้าไปให้เรา เคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับอย่าให้เคี่ยวไฟแรงๆอ่าเพื่อเคี่ยวไว้สัก สิบนาทีนะครับให้ไก่มันสุกก่อนนะครับ อ่า ประมาณสิบนาที สักแป๊บนึงครับเดี๋ยวก็ค่อย ตักฟองมันออกเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราเคี่ยวทิ้งไว้สักสิบห้านาทีครับไฟอ่อนๆนะครับเดี๋ยว เนื้อมันก็จะสุกเองนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยปรุงรสตามความชอบของตัวเองนะครับพอได้ที่นะครับเรา เพิ่มรสชาติสักนิดนะครับ ตามความชอบนะครับ เนื่องจากว่า ไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอะไรมาครับเราใช้แค่สมุนไพรไทยครับลงไปครับ อ่า อันนี้รสชาติก็จะอูมามิกลมกล่อมเองครับ เป็นสมุนไพรไทยนะครับปลูกไว้ข้างบ้าน อ่านะครับตอนนี้รสชาติก็อูมามิแล้วเดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็ทำการชิมกันนะครับว่าจะเป็นปั้นหรือครับผมนี่คือสิ่งที่เราได้แกงขึ้นมา ต้มไก่ใส่ขี้มิ้นนะครับผมก็จะทำหน้าที่ในการชิมก่อนครับอันดับแรกคือพวงไข่ครับ ร้อนครับ
ร้อยกับรสชาติกลมกล่อมดีครับ อ่า น่าจะเป็นพอสมุนไพรที่เราใส่ลงไปครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามเมนูต่อไปจะทำอะไร ฝากติดตามมาเลยครับสวัสดีครับ